สวัสดีครับวันนี้ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เช้านี้ลงมาจาก อุทยานแห่งชาติขุนสถาน กำลังไป ปากนายครับ จะขึ้นแพ ข้ามเขื่อนสิริกิติ์นะครับจาก จังหวัด น่านไปจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สิบแล้วนะครับของการออกเดินทาง ก็เลยอยากเปลี่ยนบรรยากาศเป็นนั่งแพดูบ้าง ที่เห็นอยู่นั่นก็ทางขวามือผมนะครับ ขุนสถานที่ลงมาเมื่อเช้า ออกจากถนนในหมู่บ้านมานะครับก็จะเป็น ถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์สองหก ซึ่งเป็น ทางหลักนะครับที่จะไป ข้ามแพที่ปากนาย อีกสิบห้ากิโลเมตรจะถึงปากนายนะครับ ตรงนี้ยังมองเห็นอุทยานแห่งชาติขุนสถานอยู่ นั่นนะฮะยอดแถวๆนั้น ที่ลงมาจากตอนเมื่อเช้า นี่ก็ทางที่จะไปต่อครับ ปากนาย อีกประมาณสี่กิโลเมตรครับถึงปากนาย คิดว่านี่เป็นเนินสุดท้ายแล้วล่ะครับ
Yes, I'll come back to you.
มาถึงแล้วครับ ที่ขึ้นแพข้ามฟาก ถึงฝั่งอำเภอน้ำปาดอุตรดิตถ์แล้วครับ นั่งก็สัก สิบนาทีได้โดยประมาณนะครับ ตอนนี้ข้ามมาถึง อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนะครับ ตอนนี้ใกล้จะห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ปลายทางวันนี้ก็คือ อำเภอน้ำปาดครับว่าจะหารีสอร์ทนอน เหลือระยะทางอีกประมาณ ห้าสิบกิโลเมตร ที่คิดว่า มีแต่เขา หกโมงยี่สิบนาทีครับ เหลือระยะทางอีกประมาณ ยี่สิบกิโลเมตรจะถึง อำเภอน้ำปาด ตอนนี้ยังไม่พ้นช่วง เขานะครับ บรรยากาศก็วังเวงครับเงียบๆชวนให้นึกถึงพวกหนังผีเนาะ ที่แบบ มีมายืนโบกข้างทางอะไรเงี้ย น่ากลัวนะ ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วนะครับ ทางก็ยังเป็น เนินอยู่ มันไม่ได้ขึ้นสูงมากนะ ตอนนี้ก็แค่สามร้อยสิบสองเมตรนะครับ แต่มันจะขึ้นลงสลับกันไปเรื่อยๆเลยครับ หกโมงสี่สิบนาทีนะครับความสูงตอนนี้ สี่ร้อยเมตร เหลือระยะทางอีก สิบเจ็ดกิโลเมตรครับ ทางนี้เปลี่ยวมากเลยนะครับ ไม่มีบ้านคนเลย นานๆจะมีรถผ่านมาทีหนึ่ง ตอนนี้หกโมงสี่สิบห้า ไต่เนิน แปดเปอร์เซ็นต์ ความสูง สี่ร้อยยี่สิบแปด เมตร ตอนนี้หกโมงห้าสิบนะครับ อีกสิบห้ากิโลเมตรจะถึง อำเภอน้ำปาดแล้ว แต่ว่าตรงเนี้ย ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะ ก็เลยไม่รู้ว่า ทางมันจะ เป็นยังไงต่อเพราะดู จี พี เอส ไม่ได้นะครับ มาถึงตัวอำเภอ น้ำปาดเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็ หาโรงแรมนอน วันนี้พักสบายหน่อย